รู้ยังอัปเดตโซนขายของแบบใหม่ล่าสุด หยุดที่ Morroc Market สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆทุกคนฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ เก้าจุดสอง จริงๆ confirm ค่ะ
มาเดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักระบบใหม่ล่าสุดนะครับที่แรกของโลกฮะเขาเรียกว่า Morroc Market ก็คือโซนขายของแบบใหม่เขาจะย้ายแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยสำหรับเซิร์ฟเวอร์เราและ Ragnarok Classic บาฟเมนเนี่ยจะอยู่ที่ Morroc กับมอลูนใช่ไหมครับตอนนี้ที่มอลูนยังรับของได้ปกติส่วนการขายของนะครับก็จะไปอยู่ที่ Morroc แบบใหม่แล้วนะอ่ะสมมติเราตอนนี้ผมอยู่ที่มอลูนนะครับอ่าดูจากแผนที่นะผมอยู่ที่กลางเมืองอยู่ตรงคาฟ้าหนึ่งวิธีการไป Morroc Market โซนใหม่ให้เราเนี่ยคุยกับ เอ็น พี ซี ไม่ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี คาฟ้าที่มอลูนหรือ เอ็น พี ซี คาฟ้าที่ Morroc เราสามารถลงไป map ใหม่โซนใหม่ได้นะฮะให้เราเข้ามาที่คาฟ้าตอนนี้ผมอยู่ที่มอลูนเนาะคลิกคาฟ้านะแล้วก็กด next แล้วก็ข้อแรกเลยนะ Morroc Market ซึ่งเอาง่ายๆครับเราสามารถกด enter รัวๆนั่นแหละนะครับมันจะวาร์ปเราเข้าไปยัง Morroc Market
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ถ้าเราผมไม่รู้นะผมลองว้าบางทีก็ลงไปข้างล่างบางทีก็มาสุ่มขึ้นข้างบนข้อที่สองก็เข้ามาปุ๊บเราก็ยังมีคาฟ้าอยู่ตามปกติเลยนะครับมันจะมีคาฟ้าบนล่างซ้ายขวาเหมือนเดิมนะยังมีอยู่นะเป็นตัวนี้นะแล้วก็เราสามารถเปิดใช้อ่า storage ในนี้ก็ได้นะครับคลังของเราใช้บริการรถเข็นอะไรก็ว่าไปแต่มันจะมีเมนูเพิ่มครับไปที่ Eden Group ก็คือเราวาร์ปไปที่ Eden Group ได้เลยนะครับจะมี quest ต่างๆนานาเนาะแล้วก็ไปที่ Morroc ใจกลางเมืองนะครับก็ไปได้เลยข้อที่สามเขาจะแบ่งโซนมีกลางเมืองแล้วก็ซ้ายบนซ้ายล่างขวาบนขวาล่างโซนทั้งสี่จะเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับดูจากแผนที่นะเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับอ่ะเราเดินไปด้านซ้ายก่อนเนาะไปทีละอย่างทีละอย่างตรงนี้นะครับโซนด้านซ้ายตัวนี้จะเป็นรูปแบบเดียวกันหมดเลยครับซ้ายขวาอ่าซ้ายล่างขวาล่างเหมือนกันเนาะพอเราเข้ามาแล้วนะอันดับแรกครับเพื่อนๆจะเห็นตัวนี้ซึ่งผมคิดว่าคนน่าจะชอบที่สุดครับเขาเรียกว่าเจ้าตัว Walking Street Boy นะตัวนี้ให้เราคลิกคุย แล้วก็กดรับกดโค้ดครับ เราจะได้ความเร็วระดับพุดดิ้งเป็นเวลา ห้าสิบเก้า วินาทีลองดูนะฮะ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ถ้าพี่โดนพี่เจมส์ก็จะบอกว่าดีเลย ดีมากๆ ทำเลย ทำกดรับไปเรื่อยๆ เออ พอหมดก็กดรับได้ ไม่หมดก็กดได้ครับ อ่ะ กด enter รัวๆเห็นไหม ผมมารับใหม่ ข้อต่อไป เพื่อนๆ เดินออกมาด้านซ้าย จะมีเจ้าตัว Morlock Market สามารถคลิกคุยนะครับ ใครที่เคยเสียตังค์มาก่อนอันนี้แล้ว หนึ่งแสน ก็จะไม่ต้องเสียแล้วนะ แต่ถ้าใครเป็นตัวแรกที่ไม่เคยค้นหาของใน Morlock Market นี้เสีย หนึ่งแสน ก่อนเนาะ แล้วก็สามารถเลือกได้แบบ วี ไอ พี หรือไม่ วี ไอ พี ข้อต่อไป เดินลงมานิดนึงครับ เราจะเจอกล่องตัวนี้หน้าตาแปลกๆ เขาเรียกว่า Automatic Store นะครับ ซึ่งเอาจริงๆมันคืออันเดียวกันหมด เขาเอามาวางให้มันดูสวยๆเฉยๆ แต่อนาคตอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะ คืออะไรใช่ไหมอ่ะผมลองคลิกให้ดูนะครับ ตัวแรกบนสุดนะ คลิกปุ๊บ เราจะเสีย ห้าสิบ นาทีกดกด next ไป กด enter ไป เราจะเปิดคาฟ้าของเราตามปกติเลยอ่ะผมปิดไปนะ ผมเปิดอันที่สามครับอันล่างนะ enter รัวๆไปครับ เปิดคาฟ้าตามปกติ <laughs> ไม่มีอะไรแตกต่างนะตรงนี้ ข้อต่อไปนะครับ เราสามารถคุยกับทหารตัวนี้ ทหารตัวนี้รู้สึกจะอยู่ตามมุมทั้งสี่มุมและก็บนล่างซ้ายขวาด้วยนะครับ ทหารตัวนี้นะ ถามว่าทำอะไรใช่ไหมครับ ทหารตัวนี้เมื่อเราคลิกไปแล้วนะ เราสามารถจะไปยังศูนย์กลาง market ก็คือกลางเมือง เขาจะ warp เราไปกลางเมืองเลยนะครับ เผื่อเราขี้เกียจเดินนะฮะ แม้ว่าจะมีเดินเร็วแล้วก็ตาม หรือจะไปถนนทิศใต้ของ market นะครับ ถนนทิศตะวันออกหรือทิศเหนืออะไรก็ว่าไปตรงเนี้ย ก็คือบนล่างซ้ายขวากลางอ่ะ แล้วรวมถึงไปอีเดนกรุ๊ปได้เหมือนกัน อ่ะผมลองไปที่ตรงกลางเมือง market ก่อน Enter ไปฮะ โค้ดไป ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางเมืองแล้วนะครับ นี่คือแผนที่ตรงกลางเมืองเลยนะ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะมีทิศทั้งสี่อยู่เนาะ ก็เพื่อนๆเริ่มมาตั้งร้านกันแล้วนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปมาคุยกับตัวนี้ครับ อยู่ที่กลางเมืองนะ ตัวตรงอื่นผมไม่แน่ใจมีป่ะนะ พอเราเกิดคุยปุ๊บ next ไปฮะ มันจะเป็นการซื้อ wedding ก็คือตั้งร้านแบบตั้งเวลา อ่า ตั้งเวลาต่อวันเนาะ ก็ใครที่ชอบตั้งร้านแบบเป็นเวลาก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เนาะ เช่นเดียวกันนะ ก็จะมีเจ้าตัว เอ บี ซี ตัวนี้นะครับ สามารถวาร์ปไปยังทิศต่างๆของเมืองได้เหมือนกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเราลองวาร์ปไปยังทิศอื่นๆบ้างนะครับ ผมลองวาร์ปไปทางทิศใต้ของ market นะครับ ฟึบ Enter ไปก็คือลงมาด้านล่างบนล่างซ้ายขวานั่นแหละสำหรับเจ้าตัวทหารตัวเมื่อกี้ แล้วก็บนล่างซ้ายขวาก็ยังมีคาฟ้าเหมือนเดิมตามที่ผมบอกไปนะ เห็นไหมทุกอย่างครบจริงๆครับ ครบจริงๆ โอเค ผมขออนุญาตเดินไปด้านขวานะครับ ถ้าเราดูจาก map เนี่ย map มันเล็กลงนะ map มันเล็กลงครับ จริงๆเราเดินถึงกันได้หมดเลย ด้านขวาคืออะไร เหมือนกัน เหมือนกับด้านบนนะครับ ต้องบอกก่อน ไม่ว่าจะเป็น Morlock Market ค้นหาของนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เจ้าตัว Walking Street นะ กด Enter รับไปนะ ก็จะเดินเร็วขึ้นอย่างนี้เลย หรือว่าจะเป็น Warp เจ้าตัวทหารไปตามมุมเมืองต่างๆ ก็มี หรือคาฟ้าเปิดจากตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับ ทุกอย่างเหมือนกันเพียงแต่ว่าจัดอยู่คนละมุม เพื่อที่ให้เพื่อนๆนะแยกมุมซ้ายบนขวาบนอะไรก็ว่าไปเนาะ ทีนี้นะครับยังไม่จบครับข้อต่อไปครับผมลืมบอกเราสามารถคลิกเจ้าตัวตรงกลางน้ำพุได้นะครับมันจะมีทั้งหมดสี่มุมเมืองเนาะมีโปลิงอ่ะคลิกดูก่อนนะอันนี้แอนเจลิงใช่ไหมครับ มีโปลิงอยู่ซ้ายบนครับโปโปลิงอยู่ด้านขวาบนนะดอปอยู่ด้านซ้ายล่างเนาะแล้วก็เจ้าตัวแอนเจลิงอยู่ด้านขวาล่างนะครับผมจะลองไปที่ดอปแล้วกันนะครับไปอ่าเห็นไหมตอนนี้ผมอยู่ด้านบนแล้วนะครับดอปจะอยู่ด้านขวาบนนะเขาจะแบ่งแบบนี้นะ ทีนี้ผมลองคลิกใหม่ปุ๊บผมจะไปเจ้าตัวโปโบลิงนะครับไป โปโบลิงอยู่ซ้ายล่างถูกไหมครับนี่อ่าเวลาเรานัดเจอกันอ่ะโอ้ยเราอยู่ตรงนี้เราอยู่โปโบลิงนะอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าผมอยู่ไนท์แมร์เออไม่มีนะครับ เอาให้ถูกด้วยเอาให้ถูกด้วยนะมันมีแค่นี้เนาะ นี่เพื่อนๆก็เริ่มตั้งร้านกันแล้วนะครับผมนี่เหมือนกันนะทหารอะไรก็มีหมดเนาะ นี่ผมรับ buff ก่อนแต่ผมชอบ buff มากนะเดินเร็วนะแจ่มกวิ่งเลยนะเออมี เอ็น พี ซี ขายของด้วยครับลืมไป <laughs> ตัวนี้นะครับเราสามารถซื้อของจากตรงนี้ได้เลยนะพวกเลสพวกอะไรเนาะ นี่เห็นไหมครบครันเลยนะครับครบทุกอย่าง ยกเว้นเอ่อไม่มีตังเติมเกมนี่แหละ แต่จริงๆอ่ะผมว่ามันเดินก็ถึงแล้วนะเอาจริงๆเดี๋ยวไปดูนะผมเดินจากข้างล่างนะขึ้นมาเจอแล้วนี่เห็นไหม มันใกล้กันจะตายไม่ต้อง warp ก็ได้ฮะ เออแต่ยกเว้นเราจะ warp ไปขวาล่างเออใช่อยู่เนาะ นี่ผมก็รับ buff ตลอดเลยนะชอบมากเลยนะเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อหรือหาทำหมวกกิจกรรมเพื่อมาเดินเร็วอีกแล้วนะครับตอนนี้เราเดินเร็วระดับพุดดิ้งนะครับก็คือเดินเร็วกว่าเอจิธรรมดาหรือหมวกเดินเร็ว สู้ไม่ได้นะ แม้รับได้ตลอดนะครับไม่อั้นนะไม่เสียตังค์นะสบายๆครับคนเริ่มมาตั้งของแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลาช่วงกลางวันแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยต้องบอกก่อนว่าถือว่าดีมากๆเลยทีนี้ผมลองขอ warp ออกจากนอกเมืองดูซิมันจะไป warp ไหนผมเลือกคาฟ้าบนเนาะไปที่ใจกลางเมืองมอร็อกครับไป ลองดูนะฮะกลับไปยังเมืองมอร็อกครับผมตอนนี้เราอยู่เมืองมอร็อกปกติเรียบร้อยแล้วจากการ warp ที่คาฟ้าเจ้าตัวทหารนะครับเราจะ warp ออกมาแบบนี้นี่ประมาณนี้เลยไม่ค่อยตั้งร้านกันหรือเปล่าน่าจะไปตั้งข้างในกันย้อนกลับไปทีเราสามารถ warp จากมอร็อกก็ได้ตอนต้นคลิปผม warp จากเมืองมอรูนนะจริงๆเราสามารถจะ warp ตรงนี้ก็ได้เราคลิกตรงคาฟ้าเนาะปึ๊บ กด next ไปนะครับข้อแรกมอร็อก Market นะ enter รัวๆเลยก็ได้นะ warp มาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหม อ่าเพื่อนๆก็ลองดูเนาะ นี่คือการเข้าจากคาฟ้ามอรูนและมอร็อกสามารถมาที่นี่ได้ก็ถือว่าดีนะยังไงคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นขยันซอยถ้าใครมีความเห็นกับมอร็อก Market อยากได้เพิ่มเติมอะไรก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ดูหรือชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย